สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GCAP Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สรุปข่าวและแนวโน้มทองคำประจำวัน แม้ว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อคืนนี้ค่ะ ออกมาไม่สู้ดีนัก หากแต่ในการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐครั้งก่อนที่ส่งสัญญาณว่าเฟดจะทำการลดปริมาณ คิว อี ลงอย่างระมัดระวัง รวมถึงเจ้าหน้าที่เฟดบางคนได้เสนอให้มีการพิจารณาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เมื่อบรรลุอัตราการว่างงานที่ต่ำกว่า หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำให้ตลาดหุ้นดาวโจนส์ของสหรัฐปรับตัวปิดลดลงเมื่อคืนนี้ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐได้ปรับตัวแข็งค่าขึ้นเทียบกับสกุลเงินอื่น ขณะที่ราคาทองคำได้รับการกดดันปรับตัวลดลงกว่า สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ก็ได้ลดการถือครองทองคำลงอีก ห้าจุดหกสี่ ตันค่ะ ค่าเงินบาทเช้านี้ค่ะ ปรับตัวอ่อนค่าเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ โดยเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ สามสิบสองจุดหกศูนย์ ถึง สามสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ค่ะ สูงสุดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสองจุดศูนย์ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ต่ำสุดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปดจุดแปด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ และปิดที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบจุดเก้าศูนย์ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ปรับลดลง สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ราคาซิลเวอร์ปิดที่ระดับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ปรับลดลง ศูนย์จุดสี่สาม เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ราคาน้ำมันดิบปิดตลาดที่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดสามหนึ่ง ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปรับขึ้น ศูนย์จุดแปดแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดที่ระดับ หนึ่งหมื่นหกพันสี่สิบจุดห้าหก จุด ปรับลดลง แปดสิบเก้าจุดแปดสี่ จุดค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศเมื่อวานนี้นะคะ ดัชนีราคาผู้ผลิตประกาศออกมาเป็นไปตามคาดค่ะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลการเริ่มสร้างบ้านประกาศออกมาน้อยกว่าที่คาดการณ์ค่ะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด และสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในวันนี้นะคะ ผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานประจำสัปดาห์ ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ราย คาดการณ์ว่าจะลดลงค่ะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน รายค่ะ ดัชนีราคาผู้บริโภค ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ว่าจะลดลงค่ะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเจ็ด คาดการณ์ว่าจะลดลงค่ะอยู่ที่ ห้าสิบสาม จุดหก ผลสำรวจแนวโน้มธุรกิจ ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ เก้าจุดสี่ คาดการณ์ว่าจะลดลงค่ะอยู่ที่ เก้าจุดสอง ค่ะ ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจ ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สต็อกน้ำมันดิบรายสัป ขออภัยค่ะ สต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ สามจุดสาม ล้านบาร์เรล คาดการณ์ว่าจะเปลี่ยนแปลงลดลงค่ะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ล้านบาร์เรลค่ะ